สวัสดีครับ สวัสดีครับชุนซานตาเดสชุนซานตาเดสちょっとちゃんとちゃんとやれちゃんとやれちゃんとรอรอหน่อยรอรอหน่อย 頑張れชุนซานตาเดสสวัสดีครับ Merry Christmas อีกนิดนึง Merry Christmas เนาะชุนเนาะ ความรู้สึกยังไงบ้างครับครั้งแรกในชีวิต ชุนจะ กำลังจะ มีวัน คริสต์มาส จะถึงแล้วนะช่วง ขานได้หรือยัง โอ้โห โอ้ยเอาไปไหน จะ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 ไปไหนจะไปไหน ยังไม่แข็งแรงกันนะไหวเนาะชุนเนาะเมื่อไรจะ นั่นได้อ่ะชุน Jingle bell ไปไหน Jingle bell Jingle bell ชุน ชุนชุนชุน ชุนอยากได้อะไรครับของฝาก อยากได้อะไรครับ ขวดนมใหญ่กว่านี้ไหม อยากได้ยังไงครับชุน โอ้โอ้ โอ้ ทำไมหน้าแดงน่ะ หืม ชนแน่เลย ช่วงนี้ชุนก็พยายามคานนะคะดูสิครับโอ้โห หายใจได้หรือเปล่าหายใจได้หรือเปล่าโอ้ยโอ้ยมาแล้ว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 เจ๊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  เฮ้ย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 แกแกก็ รีบ push up ชุบ push up อืม อ่ามันไกลนะ push up ชุบ up push up push up โอ้ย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 อย่าตกนะ ชู อีกนิดนึงโอเคโอเคดูดีดูดีอืม push up จุ๊บ คิ้วตก คิ้วตกโอ้ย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 หมดแรง โอ้ยครึ่งนี้ครึ่งนี้ สามไรน้อย คนที่สอนโอ้ยเซ่อเซ่อเลยโอ้ยใช้พลังเดียวโอ้โหกล้ามเนื้อขึ้นเลย กล้ามเนื้อขึ้นเลยนี่ทุกอย่างโอ้โห โอ้โหน้ำไหลเยอะเลย โอ้โห ชึ่ง push up go โอ้ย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 โอ้โหหมดแรง bye bye ครับทุกคนชม bye bye โอเคโอเค bye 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 โอเค ชุนซันตะ ปั๊บ